นับเป็นกระบะใช้งานที่ Full Option ที่สุดในไทยณตอนนี้นะครับ กับเจ้า Ford Ranger Stormtrak ที่มี 2 รุ่นย่อยคือ Bi-Turbo เกียร์ 10 สปีด 4x2 ราคาค่าตัว 1,279,000 บาท และ 2.0 Bi-Turbo เกียร์ 10 สปีด 4x4 ราคาค่าตัว 1,414,000 บาท ราคาขยับจาก Wildtrak มาอีกประมาณ 85,000 ครับ โดยคันที่อยู่กับเราวันนี้ก็คือรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ ที่ค่าตัวอยู่ที่ 1,414,000 บาท ราคามีการปรับขึ้นนะครับ คันนี้เป็นกระบะ 4 ประตูมีออปชั่นจัดเต็ม ตั้งแต่ไฟหน้า โดยไฟหน้าเป็นแมทริกแบบ Adaptive สอดรับกับการหมุนของพวงมาลัย ปรับลำแสงไฟอัตโนมัติ เพื่อป้องกันไฟแยงตารถคันที่สวนทางมานะครับ มีไฟ Daytime Running Light ในโคมเดียวกัน เป็นรูป C-clamp โดยระบบไฟหน้าจะเปิดปิดอัตโนมัติครับ มีโคมไฟส่องสว่างแบบ LED บริเวณกระจังหน้าหรือ AUX Lamp เพิ่มความชัดเจนเวลาลุยพายุตามชื่อของมัน Stormtrak ซึ่งจะทำงานเวลาเปิดไฟสูง ทั้งยังมีไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบ LED ฝากระโปรงหน้ามีคำว่า Ranger สีดำ งานกระจังหน้าดูเท่ด้วยงาน Gloss Black ค่าตัว H มีแถบแดงเพิ่มเข้ามา โลโก้ Ford รมดำ มีกล้องด้านหน้าอยู่ใต้โลโก้ พร้อมที่ฉีดล้างกล้อง มีเซ็นเซอร์หน้า 6 จุด ชายกันชนหน้าเป็นพลาสติกทำสีเงิน ทำงานด้วยระบบความปลอดภัย เช่นเตือนก่อนการชน ตลอดจน Cruise Control หลังบานกระจกหน้า ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติ มีเซ็นเซอร์ตรวจจับและทำงานตามปริมาณฝน ตัวรถมีบอดี้ที่ใหญ่กว่าคู่แข่งใน segment เดียวกัน โดยกว้าง 1,918 มิลลิเมตร ยาว 5,370 มิลลิเมตร และสูง 1,884 มิลลิเมตร และมีระยะฐานล้อ 3,270 มิลลิเมตร ตัวเครื่องได้ดีเซล 2.0 ลิตร Bi-Turbo รีดแรงม้าได้สูงถึง 210 แรงม้าที่ 3,750 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 500 นิวตันเมตรที่ 1,750 ถึง 2,000 รอบต่อนาที อัตราสิ้นเปลืองจากหลายสำนักอยู่ที่ 10-14 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ เปิดฝาห้องเครื่องได้จากฝั่งซ้ายของตัวรถเลย ล้อขนาด 20 นิ้ว ลวดลายพิเศษ มีแถบส้ม สเปคยาง 255/55 R20 ยี่ห้อ Goodyear มียางอะไหล่มาให้ห้อยใต้กระบะได้ดิสเบรก 4 ล้อ โช้คอัพแบบใหม่ของ Next Gen Ranger นุ่มขึ้น ฝากระจกมองข้างสีดำเงา มีกล้อง มีไฟเลี้ยว และมีไฟส่องสว่างตอนปลดล็อกรถด้วย Bi-Turbo รมดำ ข้างประตูคู่หน้า บันไดข้างสีดำด้าน มี rack ราวหลังคา และ Flexible Rack System ที่สามารถปรับตำแหน่งได้ รองรับน้ำหนักขณะรถเคลื่อนที่ได้ 80 กิโลกรัม ตกแต่งลายสติกเกอร์เฉพาะของ Stormtrak ที่ด้านข้างของกระบะไปจนถึงด้านข้างแผงประตู มีที่เหยียบขึ้นกระบะด้านข้าง ฝาท้ายสามารถติดตั้ง roller shutter ไฟฟ้าจากโรงงานแบบใน Raptor สำหรับผู้ที่ต้องการ โดยมีค่าติดตั้งอยู่ที่ประมาณ 50,000 กว่าบาท สามารถสอบถามเซลล์เพิ่มเติมได้เลยครับ กระบะท้ายมีช่องจ่ายไฟ 180 โวลต์ และช่องเสียบปลั๊ก 400 วัตต์ มีห่วงมาให้ ฝาท้ายมีตัวล็อกเกี่ยว ไฟท้าย LED เต็มระบบ มี Blind Spot Sensor ตรงโคมไฟท้าย มีที่จับฝาท้ายพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 มีโลโก้ Stormtrak และโลโก้ Ford ร่มดำ มีกล้องอยู่ใต้โลโก้ของ Ford เซ็นเซอร์ท้าย 6 จุด ปั๊มงาน Ranger สัญลักษณ์ 4x4 สีดำ เป็นแบบผ่อนแรงนะครับ ฝาถังน้ำมันอยู่ด้านซ้ายของตัวรถ รองรับดีเซลสูงสุด 80 ลิตร ภายในรถกันบ้างครับ พื้นที่ห้องโดยสารกว้างขวาง วัสดุภายในเลือกใช้หนังสังเคราะห์บุนุ่มสลับงาน piano black แผงข้างประตูมีปุ่มล็อก ปลดล็อกรถ และพับกระจกมองข้างที่เปิดประตูแบบบีบ กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานลงสุดเบาะหนังสังเคราะห์ผสมกับหนังอาคันทาร่ากันการลื่นไถล วางตะเข็บแดง มีโลโก้ Stormtrak สีแดง เบาะคู่หน้าเป็นแบบปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางนะครับ และมีปุ่มแอร์ lumbar มีที่วางแก้วน้ำมาให้ทั้งซ้ายขวา พับเก็บแบบ smooth นะครับ มีมือจับขึ้นลงมาให้ทั้ง 4 ตำแหน่ง ใต้ที่วางแก้ว สามารถไปทำปุ่มสำหรับเปิดปิด shutter roller เพิ่มได้นะครับ ถัดมาด้านขวาเป็นไฟตัดหมอก ไฟหน้าออโต้ สามารถควบคุมได้จากตรงส่วนนี้ มีปุ่ม push start ตรงคอพวงมาลัย แดชบอร์ดด้านบนเป็นพลาสติก ส่วนขยับเข้ามาเป็นบุนุ่มนะครับ มีโลโก้ Stormtrak ช่องเก็บของด้านบน มีช่องเก็บของด้านล่าง แต่ตัวด้านล่างไม่มีหน่วงมาให้ มีจอมาตรวัดดิจิตอล 8 นิ้ว และจอ Infotainment 12 นิ้วแนวตั้ง รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย มาที่ฟังก์ชันบนพวงมาลัยครับ Cruise Control แบบ Stop and Go มีปุ่มเพิ่มลดความเร็ว ถัดมาเป็นปุ่ม Speed Limit ปุ่มตรงกลางเป็นการหยุดระบบ Cruise และเป็นปุ่มปรับลดระดับความห่างกับคันหน้า จากการล็อกคันเร่ง ถัดมาเป็นปุ่ม Lane Keeping ให้รถอยู่ในเลนนะครับ ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียง และสั่งการด้วยเสียง ด้านขวาเป็นระบบ Infotainment บนจอดิจิตอลพวกข้อมูลการเดินทาง โดยขีด 3 ขีดคือเมนูนั่นเอง ปุ่มรับสายวางสายในปุ่มเดียวกัน คันโยกด้านขวาเป็นระบบไฟเลี้ยว ดันขึ้นเพื่อเปิดไฟเลี้ยวขวา และดันลงเพื่อเปิดไฟเลี้ยวซ้าย ส่วนด้านซ้ายเป็นที่ปัดน้ำฝนนะครับ สามารถปรับหน่วงได้ พวงมาลัยเป็นไฟฟ้าแบบ EPAS มีการตรวจวัดความเมื่อยล้าของผู้ขับขี่ด้วยนะครับ กระจกหลังตัดแสงออโต้ ไฟส่องสว่าง LED มีกล่องเก็บแว่นกันแดด แผงบังแดดมีกระจกทั้งสองฝั่ง แต่ไม่มีไฟ ฟังก์ชันบนจอนะครับ จะมี Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สาย การตั้งค่าต่างๆของตัวรถ Auto Hold ระบบแจ้งเตือน ระบบช่วยเหลือในการขับขี่ต่างๆ การตั้งค่าระบบสั่งงานด้วยเสียง ไปจนถึงกล้องรอบคัน แถมมีสเก็ตให้วาดรูปด้วย นี่เป็นไงล่ะ รูปหัวใจ Air Heater มีครบนะครับ รีโมทเดิมๆจะมีปุ่มล็อกและปุ่มปลดล็อกเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าใครที่ไปติดตั้ง Roller Shutter จะมีปุ่มให้เปิด Roller Shutter ต่างหากด้วยครับ ถ้าจากจอลงมามี Wireless Charger 1 ตำแหน่ง ช่องเสียบ USB Type C และ Type A อย่างละ 1 ตำแหน่ง มีช่องวางของ ช่องวางแก้วน้ำ เกียร์ e-shifter 10 สปีดนะครับ แบบเดียวกับของ Raptor หรือว่า Ford Everest เปลี่ยนเกียร์แบบ manual ด้านข้าง มีเบรกมือไฟฟ้าและ Auto Brake Hold โดย Auto Brake Hold เนี่ยจะอยู่ที่จอนะครับ มีปุ่มปรับโหมด 2H 4H และ 4L นะครับ บิดเพื่อปรับการขับลุยสภาพถนนต่างๆ มีโหมดประหยัด โหมดลากพ่วง โหมดถนนลื่น โหมดโคลน และโหมดทราย ถัดมาเป็นปุ่มถอยจอดอัตโนมัติ Fully Automate Park System และปุ่ม Traction ปุ่มแนวยาวตรงนี้เป็นปุ่มเปลี่ยนเป็นโหมด Off-Road ซึ่งจะเปิดเซ็นเซอร์พร้อมกล้องรอบคันให้ทำงานนะครับ
ทั้งนี้เจ้าคันนี้สามารถลุยน้ำได้ 80 เซนติเมตร
ช่องเก็บของมี Power Outlet 12 โวลต์ 1 ตำแหน่ง เบาะหลังมีหนังกลับเบาะหนานุ่ม มีแอร์หลังมาให้ USB Type A 1 ตำแหน่ง และ Type C 1 ตำแหน่งครับ มีที่เสียบเอกสารเบาะหลังทั้ง 2 ตำแหน่ง ที่วางแขนพร้อมที่วางแก้ว 2 ตำแหน่ง นั่งหลังสบายดีครับ ได้ลองนั่งหลังแล้วไม่เวียนหัวนะครับ สบายเลย มีแอร์แบ็ก7ลูก ระบบความปลอดภัยต่างๆของตัวรถดังที่ปรากฏในหน้าจอเลยครับ เยอะมากๆ โดยรวมแล้วเป็นรถที่ครบครัน ความปลอดภัยก็ครบ สีมีให้เลือกทั้งหมด 4 สีนะครับ ได้แก่สีส้ม Sedona Orange สีนี้จะบวกเงินเพิ่ม 10,000 บาท สีขาว Arctic White สีเทาดำ Meteor Grey และสีดำ Absolute Black ส่วนตัวผมชอบสีเทาดำ Meteor Grey นะ พอเจอกับ Stormtrak Badge แล้วมันวางลงตัวสวยดีนะครับ ก่อนจากกันไปก็ต้องขอฝาก Ford V Group Car เชียงใหม่ ที่นี่มี test drive สำหรับเพื่อนๆสมาชิกท่านใด อยากจะ test drive รถยนต์ Ford สามารถแวะเข้ามากันได้ครับ หรือสอบถามทางเบอร์ที่ปรากฏในขณะนี้หากสมาชิกท่านใดสนใจสอบถามโปร ของแถม contact sale แปะไว้ใน description แล้วนะครับ ลองสอบถามกันดูครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน คลิปพาชมคันถัดไปจะเป็นอะไร อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ